รอบนี้เรา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับผม อัดวิดีโอแล้วครับวันนี้เราจะมาสอนรอบที่2ของ Counter Strike
สอนอะไรนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอา
มิตรรักแฟนเพลงที่รักทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดตเตอรี่เอสคนเดิมเพิ่มเติมคือแข็งแกร่งขึ้น
ตามมาตาม
ครับ วันนี้คุณลุงพาทัวร์ครับมาเอ้ยไม่ใช่ประยุทธ์พาทัวร์ เอาละกัน
ระวังโดนแบนนะครับ
เร็วมาเร็วมาเร็วจะตายเหลือห้าน้ำหน่อยน้ำหน่อย ไม่ไปงู้นไปบีเบไปเอ
โอ้ยมีดครับ
เจ็บหนักเจ็บหนักสองคน
โอ้ย
โอ้ย
วิ่งไปทำไมตรงนั้นมาเอเอาไม่อยู่
อ้าว ก็ลุงไม่เปิดลุงแม่งไล่บุกเขาอย่างเดียวอ่ะ
พุ่งกันมา ผมเปิดจนเลือดเหลือห้าผมเลยไม่กล้าวิ่งไปเอไซส์ตะกี้เนี้ย
เจ็บสองคนเจ็บสองคน
ชุบ
ผมเห็นมันเจ็บ
อ้าวทำไมถึงตายหมดอ่ะ
ผมเห็นเจ็บผมก็วิ่งตาม
เอานาย ช้าไง โคตรหิว
มาดิ
โคตรหิวอ่ะ
เหมือนเน็ตจะหลุดนะ ซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง
ตุกกระตุกวะ
บนหัวบนหัวเปล่า หลุดไปแล้วครับลุง
หลุดเหรอ
ไม่รู้ว่าค้างขนาดนี้น่าจะหลุดนะ
ไปแล้วไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อ
โอเค
อาจจะมดกับขาพอดี
ดีแล้วครับ โทษที ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
อยู่ไปหน่อย
จัสตินวิ่งตามผมนะ